ดูดีกว่า
สองข้างสองข้างแล้วกระจกวิเศษไม่ดูเหรอคะ
สี นั่น ไม่ดูจะรู้แม่กำลังทำทำงานอยู่เนี่ย
อืม ตายแล้ว อืม อืมคุณแม่เก่งจังเลยแต่งหน้าเก่งจังเลยคุณแม่อะ
แม่ลงไปว่าจะ
แล้วเมื่อไหร่คุณแม่จะแต่งให้ลูกค้ามั่งอ่ะ ลูกค้าก็นั่งคอย
ลูกค้า ลูกค้ายังไม่ได้อาบน้ำค่ะ ให้คุณแม่แต่งไปก่อน
ทาเสร็จมันต้องทำบับบับเอออืมปู่ว่าจะบอกอยู่แล้ว
เอ อรู้เลยรู้เลย ไม่หัวเราะไม่หัวเราะเดี๋ยวเขาปวดหู โอ้โหแหวนเพชรใส่วงใหญ่ด้วยสีชมพูด้วย
อืมอืม
โอ้โหถูกใจเลยอะ
เดี๋ยวแม่ซื้อให้สองคนนี้แหละ
จ้ะ
อืม
อาใส่อาใส่อันนี้ค่ะใส่นิ้วโป้งนี่เลยค่ะ โอ้นี่ค่ะโอ้
แม่ไม่ชอบนิ้วโป้งแม่ชอบนิ้ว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 กลางอ่ะ
เดี๋ยวนิ้วกลางเนี่ยนิ้วชี้